โอ้ อยู่อยู่อยู่ เขา เขามาออกมาลูกออกมา
ปากวะ ดอกแหลกใครอยู่ครับ ดอกใครอยู่ สายหู ต้องลองเขามาตามไก่
หาหญ้าได้เพื่อจะได้สอด
อ๋อ
เอาแล้วครับพี่น้องครับ เอาแล้ว
อู้เย็นเหนือนะไปดู
อยู่วะ
ดูนะ
ไม่อยู่วะ ไง อยู่อยู่ครับอยู่อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้วโอ้ย โบอยู่ครับ
กำลังสิถึงกาดบ่แตก
หากาดแข็ง เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเพื่อนๆเอาแล้ว ของเพียกเว้ย ปลายังอยู่อยู่ปะ
ไผ่แตกที่ปวด
ออกไปเลย
โอ้
บอกว่าปลารุดไปเลย
น่าจะ สวนข้าปากไป
โอ้ยขึ้นอยู่ไกล พันต่อ
ไปเบิ่งในความปิตปาที่จังหวะ
บ่ปลาก็กินบ่ถือแก้ว โอ้ยพี่ยักษ์นายเอ้ย โอ้ อยู่อยู่อยู่ เขา เขามาออกมาลูกออกมา
ป่าวะ
อยู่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 ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
งานมันงานงานงาน
ออกมา
ระวังซ้ายขาเด้อซ้ายตัวนี้บ่ปานใด
เออ มาแล้ว
โอ้ไปไปไป เบรกเซ็ตไว้ดีแล้วบ่เลย
ดีเหรอ
บ่ซ้ายตัวนี้บ่ได้ดีปานใดเด้
เออบ่หวานปานไหน
ฮะเซ็ตหวานนี่จะหน่อยใหญ่อยู่เด้นี่ เอาไง งัดงัดงัดโอ้ยบ่ใหญ่ปานใด
มวยมวย ว้าว เยี่ย เฮ้ย ใสสวย
ใส่ลูก
แล้วรวยมาก <laughs> จับเลยเพื่อน จับยกไงนะยกยกเนี่ย เอาจับตัว ใสสวยแล้วรวยมาก
จับมาเป็ด
โอ้
เป็นสาย พี อี เลย
นี่ครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำครับ
เป็นยังไงช็อกดีเฮาโอ้บ่ถึงช็อกเลย
เฮ้ย มาถึง จับจับจีได้รูปภาพนี้ สุดยอดแก้วแก้ว เอาอีกแล้วครับ โอ้ยโบยูพี่น้อง โอ้ยโบยูครับ โบยูโบยู โอ้ยแต่เสียดายแต่เสียดาย มาแล้วพี่น้องหลังจากผ่านไปสี่แต้มห้าแต้ม โอ้โห ยาวา
ขึ้นมองกันเฮ้ย
คลองบ่
โบส่งรุดนี่
โอ้ย หลุด
บ่ฮู้
บ้าบ่หลุดบ่หลุด
แต่บ่รุดก็เอามาบ่ได้แล้วล่ะ
ยาวา ปล่อยปล่อยให้มันออกก่อนดูหน่อย คือจังอยู่อยู่
ตอนแรกอะอยู่ ตอนแรกบึ้มบั่มบึ้มบั่มบั่มด้วยเลย
โอ้ย หาเถื่อแล้วพี่น้องครับ
เจ็บหน่อย
เรียบร้อย ว้าย
อยู่บ่
บ่อยู่โอ้ย
โอ้ย เฮ้ยหกเทื่อแล้ว
โอ้ยบ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวตามต่อครับ